สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูเกษรสุวรรณบูรณ์นะคะ หรือครูเนตนะคะ วันนี้นะคะครูมาสอนนักเรียนนะคะทำ แยมโรน้องวัวนะคะ อยู่ในรายวิชาเบเกอรี่เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนติดตามชมกันต่อไปได้เลยค่ะ มาค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูส่วนผสมของ แยมโรน้องวัวกันนะคะ มาค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ไข่ไก่7ฟอง ไข่แดง2ฟอง แป้งเค้ก120 กรัม แป้งข้าวโพด60 กรัม ผงฟู1ช้อนชา ผงวานิลา1/2ช้อนชา ผงชาโค1ช้อนชา น้ำ75 กรัม SP 15 กรัม น้ำตาลทราย175 กรัม และเนยละลาย75 กรัมค่ะ เราจะนำเนยนะคะใส่ไว้ในเตาอบนะคะ เพื่อให้เนยละลาย เพื่อที่จะได้เอาไปใส่ในส่วนผสมเวลาที่เราตีส่วนผสมเนื้อเค้กค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งเค้ก แป้งข้าวโพด ผงฟู กลิ่นวานิลานะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ตีรวมกันยกเว้นเนยละลายนะคะ อันดับแรกเราก็ เริ่มจากไข่ไก่นะคะ เทลงไป ตามด้วยไข่แดงอีก2ฟองนะคะ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย และ SP นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดลงไปแล้วเราก็ตามด้วยแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะตีด้วยความเร็วต่ำนะคะ 1 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราตีครบ 1 นาทีแล้ว เราก็จะตีด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ ต่ออีก 5 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะครูจะใส่เนยละลายนะคะ ลงไป นักเรียนจะเห็นนะคะว่าตัวเนื้อเค้กโรลของเรานะคะ เขาได้ฟูขึ้นจากเดิมที่เราตีในตอนแรกนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาตะล่อมนะคะ จากนั้นเราก็จะตะล่อมนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆครูจะแบ่งเนื้อ เค้กโรลของเรานะคะ ออกมาเพื่อที่จะมาผสมตัวของชาโคนะคะ ที่เราจะทำลายน้องวัวกันนะ นั้นเราก็จะใส่ผงชาโคเข้าไปนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลย นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่ามันจะ เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเมื่อเราเตรียมถาดเสร็จแล้วนะคะ ที่รองด้วยกระดาษนะคะ แล้วก็ทาไขมันบางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำลายกันเดี๋ยวนักเรียนมาดู เราสามารถที่จะ วาดลายหรือตกแต่งลายอื่นๆได้นะคะ ด้วยวิธีการที่ พอเราตีเนื้อเค้กเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาแบ่งเป็นสีตามที่เราต้องการ แต่วันนี้ครูจะมาทำเป็นลายน้องวัวเนาะ ครูก็จะใช้เป็นสีดำ ในการทำลายนะคะ ครูก็ จะบีบลายลงไปเลยนะคะ เราก็กระจายทำลายให้ทั่วๆ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทตัวเนื้อแยมโรที่เหลือนะคะ ลงในถาดทั้งสองถาดเท่าๆกันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเกลี่ยไล่ฟองอากาศนะคะเบาๆนะคะลูกเพราะว่าเดี๋ยว จะไปโดนเนื้อ ตัวชาโคที่อยู่ด้านล่างนะคะ เกลี่ยเบาๆให้ทั่วนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศออกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำเข้าอบด้วยไฟ 200 องศานะคะ 5-10 นาทีค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องใช้ความระมัดระวังนะ เพราะเตานะคะ ใช้ความร้อนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ พอเวลาโดนไปก็อาจเกิดแผลพุพองได้นะคะจากนั้นเราก็จับเวลา 5-10 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อ อบครบนะคะ ตามจำนวนที่เรากำหนดไว้นะคะ เราจะมาดูกันว่าตัวเค้กสุกยังนะคะ ด้วยวิธีการก็คือเราจะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้ม เดี๋ยวครูขอ เราจะจิ้มลงไปตรงกลางนะคะ ถ้าไม่ติดไม้นะคะ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วสุกแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมนะคะ มาวางพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยว จากนั้นนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาลอกกระดาษลอกลายออกกัน ว้าว ดูเลย นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ พัก ขนมนะคะ ทิ้งไว้ให้ตัวขนมเขาเย็นนะคะ แล้วก็ นักเรียนจะทาครีมหรือทาแยมเพื่อทำเป็นไส้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนต่อไปกัน ถ้านักเรียนคนใดนะคะต้องการที่จะใช้เป็น เนื้อครีม ที่ทำเป็นไส้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ แต่เราต้องรอให้ตัวเค้กนะคะ หรือตัวเนื้อแยมโรของเรานะคะ มีความเย็นก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเวลาเราใส่ลงไปนะคะ มันจะละลายเพราะความร้อนในตัวเนื้อของแยมโรนะคะ ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวจากนั้นนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเราจะมาม้วนกันนะคะ โดยวิธีการที่เราจับกระดาษขึ้นไว้นะคะ แล้วเราก็พับค่อยๆม้วน ดันไปเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆ โดยวิธีการ ช่วยเอามือช่วยนะคะ หมุนจับไป จับไป นี่ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ เราจะ ดันเขาเข้ามาเพื่อที่จะได้ล็อกตัวแยมโรเอาไว้นะคะ พักไว้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาตัดนะคะ ค่ะนักเรียนอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแยมโรน้องวัวของเรานะคะ ก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะครูแนทจะมาทำอะไรเมนูไหนกันอีกนะคะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ